เอาเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค อ่า หลังจากที่อัปเดตมาใหม่ประมาณสัก สองสาม วันที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชม อ่า มันจะมีปืนอยู่ประมาณ สองถึงสาม กระบอกนะครับ ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาจากเดิมให้มันดี แล้วก็เสถียรแล้วก็ความ balance มากขึ้นนะครับนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกระบอกที่ผมถืออยู่เลยครับ นั่นก็คือ AK สิบสอง นะครับนะ ลาย ไอ เอท คุณผู้ชม เออ นี่ปืนน้ำแข็งนะเว้ย เออ เพราะว่า อ่า เหมือนกับว่าเมื่อก่อนหน้านี้ตอนเกมที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยผมใช้บ่อยมากครับกระบอกเนี้ยใช้ตอนช่วงต้นเก็บเลเวลนะเออแต่ด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ครับแต่มีความแรงครับนะมันก็เลยใช้ได้อยู่ในช่วงระยะสั้นๆนะครับนะแล้วก็เปลี่ยนไปใช้กระบอกอื่นเลยครับแต่ตอนเนี้ย ผมมอง stat ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงโกงครับนะไปไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่ผมแต่งกระบอกนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ let's go เลยนี่ประมาณนี้เลยครับเน้นนิ่งเป็นหลักเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมนะโอ้โหแล้วดูลายปืนครับโอ้โหเห็นแล้วเย็นแทนครับนะ ส่วนกล้องเนี่ยผมจะติดเป็นกล้องอินฟราเรดจับความร้อนนะครับนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับว่ามันได้เปรียบครับแล้วก็เรามองเห็นในควันเนี่ยมากขึ้นกับแต่ก่อนที่มันมาใหม่ๆเลยนะสำหรับกล้องอินฟราเรดจับความร้อนนะครับนะไม่รู้ว่าเขาอัปเดตมาด้วยหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ติดกล้องด้านข้างมาด้วยครับสำหรับเอ่อบางจังหวะที่ เราอยู่จวนตัวและเป็นจังหวะที่ระยะประชิดจนเกินไปครับในการขึ้น scope ข้างเนี่ยมันจะไวกว่าขึ้น scope หลักนะครับนะเออเอาว่ะเราก็ใช้กลยุทธ์ให้หลากหลายครับนะจะได้ไม่น่าเบื่อครับคุณผู้ชม stat ก็ประมาณนี้เลยครับดูครับ control เก้าสิบเลยนะคุณผู้ชม เกินบอกเลยนิ่งเกินนิ่งกริบครับบอกเลยเสถียรภาพในการยิงเนี่ยก็คือเลยอ่ามาตรฐานที่เขาตั้งมาให้เลยนะครับนะก็ไม่ได้อ่าเสถียรไปมากสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้แย่สักทีเดียวครับอยู่ในระดับกลางๆที่ผมเองพอจะรับได้ครับแล้วก็ระยะเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะไม่แน่ใจว่าจากเดิมมาเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้เป็นสามสิบห้าเมตรนะครับต่อการยิงนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าค่อนข้างไกลอยู่นะครับนะแล้วก็ส่วนใน calibrate ครับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม เน้นให้ลูกกระสุนวิ่งไปหาศัตรูให้ไกลครับให้ไวมากขึ้นนะครับนะ แล้วก็ calibrate เอ่อในส่วนของ Extra Control เยอะอยู่ครับผมบอกเลยนะนิ่งอย่างเดียวครับ นิ่งแบบว่าเหมือนนอนอยู่บนเตียงเลยนะคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยครับเออโค้ดปืนก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ อย่างที่บอกครับปืนทุกกระบอกเนี่ยแต่งค่อนข้างที่จะเหมือนกันทุกคนแหละครับแต่การ calibrate นั้นอ่ามันแล้วแต่คนนะครับนะมันก็เลยทำให้มีความแตกต่างระหว่างการใช้ของผู้เล่นแต่ละคนนะครับอยู่ที่คนชอบนะคุณผู้ชมนะเออลองเอาไปใช้กันดูได้ครับโอเคไปไปดูสนามซ้อมกันเน่เป็นไงล่ะโอ้โหสีสันสดใส ว้า สวยงามตามท้องเรื่อง ใส่ดิครับ เออเป็นไงล่ะครับสามสิบนัดก็พอกินครับเพราะด้วยความนิ่งของปืน นี่กล้องข้างๆเนี่ยอ่าที่ผมติดมาอย่างที่บอกครับสมมุติเวลาเราโจรตัวใช่ไหมคุณผู้ชมอยู่ระยะที่มันประชิดมากๆครับ ปุ๊บ ยิงไปเลยเป็นไง โอ้โห สุดจัดครับ นอ เอาว่ะ มันจะขึ้นสโคปไวกว่านะครับนะ เออไปเดี๋ยวเราไปดูสนามจริงกันว่ามันจะทำให้ผมนั้นคิวหรือทำให้ผมโดนคิวครับไป let's go ครับผม เบื้องต้นครับ จัดไปก่อน เออเปิดรูเปิดมิติในการยิงคุณผู้ชม โผล่มาดิ โผล่มาดิ ไม่มีใครมาเลยเหรอ เอาดีๆ หายไปไหนกันหมดเอ่ย นี่ไงหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้โหไม่โดน ไอ้โดนอ่ะมันโดนแหละแต่มันไม่ตายไงชิบหายจะตายแทน <laughs> โอ้โหไม่ได้แตะนาน ฝีมือตกไปเยอะ ฝีมือตกไปเยอะโอ้ยมันหลบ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  ไอ้นี่มันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ เราต้องจัดการมัน ต้องจัดการมันต้องจัดการมันโอ้โหอย่างโกงบอกเลยมีกล้องนี้อย่างโกง มาเด้โผล่มา ใครก็ได้โผล่มาเด้ ไม่โผล่ก็เอาระเบิดไปก่อน แน่เห็นนะครับ เห็นนะครับ วิระเบิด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  อะไรละหมออะไรละหมออะไรละครับโอ้โหโอ้โห โดนดิครับโอ้โหโดนดิ โอ้ยตัวเมื่อกี้เลยอะ ที่เราฆ่ามันไม่ตายวะ <laughs> อ้าวทำอะไรกันล่ะครับผมโอ้โห ยืนดูดาราหรือยังไง มาเร็ว เยี่ยมมากอย่างนั้นหมอ โอ้ นี่ไงใส่เข้าไปดิ เนี่ยไอ้บ้าคุณผู้ชมมองเห็นอย่างไวอ่ะคุณผู้ชมเห็นป่ะ มองเห็นในควันไวมากครับบอกเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูดิดูดิดูดิป่ะ บอกเลยตอนนี้กล้องอินฟราเรดโกงมาก ยิงเข้าไปก่อน นี่ไงเอาไปดิครับผม อุ้ยพึ่งพึ่ง โอ้โห นี่ไงครับ เห็นนะครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห เอาว่ะสายแรกมันก็ต้องแบบนี้แหละครับผม จะมีคนมาช่วยเราวะ มีไหม
I need help!
โอ้โหไม่ไม่น่าจะมีแล้วมั้งผมว่า มันบุกเข้ามาแล้วตอนนี้ ไม่น่ารอด <laughs> เอาว่ะคุณผู้ชม เปลี่ยนจุดแล้วครับนะ ไป จุดหากินของเราลงด้านล่างเลย เอาเด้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  นี่อ่ะเอาดิครับตายคู่นะโอ้โหจับมือว่ะ โอ้โห เฮ้ย อย่าเบียดดิอีหนู โยก footwork footwork เดี๋ยวมันต้องมีคนมาแหละ นี่แน่ เอาโดน <laughs> โดนแต่มันหายไปไหนวะอะไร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 เรียบร้อยครับผมโอ้โหอย่างสุดนะครับ นี่อุ้ยโอ้ยอยู่ข้างหน้ากระสอบเลยเหรอ โอ้โห มีไหมหมออ่าหมอ โอ้โหหมอมาสักคนก่อนได้ไหม
I'm injured! Help me!
เวและไม่น่าจะมีคนมาแล้วแบบเนี้ยเอาวะ ทางขวามีปะเอาทางขวามีทางขวามีเอ้าน่าจะไม่รอดดูทรงแล้วมากันเยอะ <laughs> โอ้ไม่ต้องถึงมือครับไม่ต้องถึงมือเอาว่ะ มีปะโอ้โหมองไม่เห็นแก ไม่ชอบเลยอะไอ้ลูกกลมๆที่ปล่อยแสงเงี้ย เอ้ามองเห็นนะครับเฮ้ยโอ้โหพึ่งเวเนยขัดจังหวะจริง ตายไหม เราเนี่ยตายนี่ระเบิดไปก่อนหนีครับโอ้ไม่พ้น หมอครับ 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 โอ้โหมึงไม่มองรอบข้างตัวมึงเลยไงเนี่ย โอ้โห อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าเรียบร้อย เอ้านอนแบบนี้นอนแบบนี้พี่ก็ชอบเพื่อนเอาไปกินอีกแล้ว เข้าหัวนะครับเข้าหัวนะครับ เอาว่ะผมบอกเลยโคตรได้เปรียบอะครับใช้กล้องอินฟราเรดณตอนนี้นะคุณผู้ชม อัปเดตมาไกลมากผมบอกเลย เวรถถังมาไงวะ <laughs> รถหุ้มเกาะมายังไง โอเคตัวนี้น่าจะโป่งแล้วไปครับ ลงจุดเดิม ติดกับระเบิดไว้ไม่ได้กินหรอกบ้า โอเคต้องใช้สโคปนี้แล้ว น่าจะระยะประชิดแล้วล่ะคุณผู้ชมเอาโหตกใจเวเนยนี่เป็นเรื่องจริงนี่เรียบร้อยนะเพื่อน โอ้โหเขาไปจุด บี สองกันแล้วนี่ว่า แล้วเรามาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เอาเอาว่าไงอ้วนว่าไงอ้วนเป็นไงคุณผู้ชมผมบอกเลยได้ทุกมุมอะครับ โอ้โหอย่างคุย อย่างคุยเอาไปก่อน หนีเหรอถ้าหนีหนีใช้กล้องอินฟราเรดจับก่อนเลยอินฟราเรดจับก่อนเลย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเรียบร้อยหนีก่อนหนีก่อน
We have cleared objective Bravo two. Press on.
มองไม่เห็นเลย โอ้โหไม่โดนใครเลยว่ะ อะไร อะไรอะไรล่ะครับผมอะไรล่ะครับผมโอ้โหอย่างสุดเอาทุกจังหวะเหมือนกัน ชิบหายจะตายตาย อะไรเฮ้ยกระสุนหมดโอ้โห เว้ยเลย ยิงเพลินไปหน่อย <laughs> โอ้โห กำลังยิงอยู่เลยพอยิงแป๊ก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 ชิหายแล้ว กระสุนหมดโหรถถังหมันไส้เหลือเกินเวเนย โหเปลี่ยนจุดอย่างไว เปลี่ยนจุดอย่างไวนี่ล่ะเอาไปดิเอาไปดิคนละตัวสองตัวเอาไปดิเอาไปดิโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โหเขามากันเยอะมากอะ จะเอาอะไรไปต้านทานครับนั่นน่ะโอเคคุณผู้ชม มุมนี้ บอกให้ปาระเบิดควันมาก็โดนนะครับบอกเลยนี่ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เราอะโดน เฮ้ยโดนอะไรข้างหลังวะ โอ้โหมันมาข้างหลังเหรอ โอ้โหเพื่อน โอ้โหเพื่อน ตายแล้ว โอ้โหดูทีมเราดิไม่มีความเหนียวแน่นเลยอะ อ้าวเรียบร้อยดิครับเข้าหัวนอนอยู่ในกล้องก็แบบนี้แหละครับ ไปครับ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ช่วยเพื่อนก่อนอุ้ยโดนอะไร โอ้โหคุณผู้ชม เนี่ยสิ่งที่เขาต้องแก้ไขคือการปรับสมดุลของทีมนะครับนะผมมองแบบนั้นนะครับนะบางทีชนะจะไม่ชนะขึ้นอยู่กับทีมก็มีนะครับผมเออ ถ้าทีมเรากากครับอยู่ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะแบบนี้แหละครับผม นี่ไง ดูด้วยนี่ปืน ไอ เอ นะเฟ้ย ชิบหายเดี๋ยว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 โอ้โห ดูดิ คือโดนยึดอย่างไวอะ แล้วแบบว่า กลุ่มก้อนเรามันกระจัดกระจายไปตามจุดอื่นเนี่ย มันแบบว่าไม่แบบว่าป้องกันในจุดจุดเดียวกันนะครับนะ เออ แบบนี้มันก็จะเสียเปรียบครับ
Secure our last sector, whatever it takes.
ถ้าเจอทีมบุกที่เขาแบบ ว่าบุกกันแบบแน่นๆนะ คุณผู้ชม ผมบอกเลยเล่นเกมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ ไม่ถึงห้าวิ ไม่ใช่สิ ไม่ถึงสิบห้าทีก็แพ้แล้วบอกเลย
The enemy has broken through our defense. Operation failed. Retreat at once.
แล้วก็แพ้จริงๆครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ เอ่อ เป็นยังไงบ้างครับนะ สำหรับปืน AK สิบสอง ครับ ค่อนข้างที่จะสมดุลแล้วก็ต้องบอกว่ายังไงอ่ะ มันอยู่ในระดับขั้น meta ไปแล้วนะครับนะ ด้วยความนิ่งของมันครับนะ อ่า ถ้าคุณผู้ชมคนไหนไม่ อ่า ห่วง stat มากนะครับ ใส่กระสุนเพิ่มจาก สามสิบ นัดเป็นอีกกี่นัดนะ น่าจะ หกสิบ นัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ยิงมันมากครับนะ นะ เอ่อ ถ้าทีมผมเก่งกว่านี้นะ ผมบอกเลยนะ เออ น่าจะเล่นยาวกว่านี้ครับ น่าจะได้คิวเยอะกว่านี้ครับนะคุณผู้ชม เออ เอาว่ะคุณผู้ชมครับ อ่า part นี้ครับ เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม โอเค แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ